ห้า สี่ สาม สอง
จบเกมนะฮะแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่เอติฮัดสเตเดียม ถ้า นับเฉพาะครึ่งหลังนี่ก็ถือว่าลดความเจ็บปวดไปได้เยอะแต่ว่าก็อย่างที่คุยกันตั้งแต่ช่วงพักครึ่งอ่ะ
เยอะ
แมนซิตี้เขาผ่อน
อืม
นะคือถ้าไม่ผ่อนถ้าเขาเร่ง ถ้าเขาจะเอาตายสมมติเขาจะแบบต้องการผลประตูไปลุ้น ประตูได้เสียเงี้ย
อืม
ก็น่าจะเละมากกว่านี้นะฮะ ก็ยังดีนะฮะดีกว่า หกหนึ่ง
ยิงได้สามลูกนี่ก็เกินคาดแล้วนะ
เอ่อ หกหนึ่ง
ผมว่าเกินคาดแล้ว
ดีกว่า สี่ศูนย์ ดีกว่า
อืม
ห้าศูนย์
ครับ
นะครับ แฮตทริกสองคนเลยพี่ตุ้ม
แล้วฮาแลนด์แฮตทริกสามนัดติดนะ
อืม
เออ
ใช่ไหมในพรีเมียร์ลีก
ครับแฮตทริกสามครั้งแล้ว
เคยเกิดขึ้นไหม แล้วเออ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 ไม่ไม่ติดสามครั้ง
ไม่ใช่สามนัดติดสามครั้ง
สามครั้ง
อืม
แล้วนี่เพิ่งเตะไปแค่
แค่แปดนัด
กี่นัดแปดนัด
ล่อไปกี่ลูกแล้วเนี่ย
อืม
แล้วสามสิบแปดนัด
สิบสี่ลูกพี่ตุ้ม
สิบสี่แล้ว
อ่าแต่วันเนี้ยนะฮะแฮตทริกสองคนเลยก็คือทั้งเออร์ลิงฮาลันด์แล้วก็ฟิลโฟเดนแต่ถ้าต้องเลือก
อืม
man of the match คนเดียวเนี่ยพี่ตุ้ม
เรื่องฮาลัน
ต้องฮาลันนะเพราะมันมีแอสซิสต์อีกสอง
ฮาลันแฮตทริกด้วย
อ่ามีแอสซิสต์มีผ่านบอลให้เพื่อนยิงได้ด้วย นะฮะเมื่อกี้เบนซ์ถามเอาแล้วแฮตทริกสองสองคน
ครับ
ใครจะเอาบอลกลับบ้าน
อ่า
ก็ที่ในอดีตที่ผ่านมานะฮะนี่เอาให้เป็นความรู้แล้วกัน
ครับ
นะครับในกรณีที่มีการแฮตทริกสองคนธรรมดาเนี่ยอันนี้อันนี้เล่าให้ฟังก่อนเวลาแฮตทริกเขาก็จะได้ลูกฟุตบอลกลับบ้านแล้วเพื่อนก็จะต้องเซ็นชื่อให้ ลูกฟุตบอลที่ที่ตัวเองเนี่ยทำแฮตทริก
ครับ
นะก็ ถ้ากรณีที่แฮตทริกสองคนเขาเอามีดผ่าครึ่งอะ
อุตส่าห์ตั้งใจฟัง
คนทางบ้านแม่งกำลังตั้งใจฟังว่าเอ้ยได้ความรู้ ไม่ใช่บอลพลาสติกก็โธ่ ทำไปละมาหลังโรงเรียนไปได้
เออ สังเกตฤดูกาลนี้พี่ตุ้มมาก่อนบอลอังกฤษเขามีประเพณีเขาใช้บอลลูกเดียว
ครับ อืม
สมมติบอลแม่งเตะออกข้างมันต้องวิ่งไปเก็บ
อืม เสียเวลา
เห็นไหมปีนี้เขาเอาให้มันรวดเร็วขึ้น
เออ
ก็มีบอลหลายลูกก็น่าจะ
ก็ควรทำนานแล้วอ่ะเออ
แบ่งกันไป
ควรทำนานแล้วเสียเวลา
แบ่งกันไปคนละลูก นะแบ่งกันไปคนละลูก ง่ายๆไม่ต้องไปคิดซับซ้อน
อืม
นะฮะ เออ
เฮ้ยผมว่าครึ่งหลังก็เขาผ่อนให้เราเราก็น่าภูมิใจนะ ก็ถือว่าพอใจอะผมว่าทีมแมนซิตี้ตอนนี้เอาโคตร
เขา
อาร์เซนอลมาเจอผมว่ายังเหนื่อยเลย
อืม
นะผมว่าอาร์เซนอลเจอก็เหนื่อยอาร์เซนอลที่ว่าโอ้โหแม่งเก่งๆแล้วอะเหนื่อยจริง
อืม อืม
เอาใครมาเจอตอนนี้เป็นบาเยิร์นเป็นมาดริดเจอก็เหนื่อย
อืม
ตอนนี้ผมว่าเขาแทบจะขึ้นเบอร์หนึ่งแล้วอะ
ถ้า ถ้ามีฮาลันนะ
อ่าถ้ามีนะแบบ full team แบบนี้นะ
ถ้าถ้ามีฮาลันนะ
อืม
คือเอาง่ายๆขนาดเมื่อฤดูกาลที่แล้วขนาดไม่มีฮาลัน
อืม
แมนซิตี้ยิงไปเก้าสิบเก้าประตู
อืม
เนี่ยเอาแล้วคุณดูปีนี้อาจจะมีทะลุหนึ่งร้อย ทะลุหลักร้อยได้
ฮาลันด์แม่งมีสิทธิ์ถึงสี่สิบห้าสิบลูกสี่สิบเลยนะมีเนี่ยนะ
นี่เท่ากับว่าลงในพรีเมียร์ลีกแปดนัดยิงสิบสี่ลูกพี่ตุ้ม
อืม
ฮาลันด์นะคนเดียว
ไม่เคยไม่เคยเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกนะฮะ
เออ
ขนาดอลันเชียเลอร์ที่ว่าแน่ๆเทอรี่อองรีเนี่ย
ครับ
มันไม่เคยมีสถิตินี้นะฮะคือแปดนัดสิบสี่ประตูเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าเอาศูนย์หน้าเนี่ยนะ
อืม
ค่าเฉลี่ยสองนัดสามนัดยิงแล้วสองลูกเนี่ยถือว่าสูง
ครับ
แต่แต่ฮาแลนด์กลายเป็นว่าค่าเฉลี่ยนัดหนึ่งอ่ะลูกกว่าๆ
เกือบสองลูกอ่ะ
เกือบสองลูก
อืม
ลูกกว่าๆนะฮะทำเหมือนกองหลังในอังกฤษมันเป็นขนมกรุบเลยอ่ะ นะยิงยิงดีจริงๆยิงแบบโอ้โหถล่มทลายมากถ้าไม่เจ็บ
อืม
เขาบอกถ้าไม่เจ็บนะพี่ตุ้ม เขาคำนวณนะถ้าไม่เจ็บถ้าได้ลงครบสามสิบแปดนัด จะยิงประมาณห้าสิบเจ็ดลูก
ก็โอกาสยิงมันสูงถ้าเรานั่งดูเนี่ย
อืม ฮะ
บอลจะไปซ้ายไปขวามันไปแล้ว
ครับ
มันไปอยู่หน้าแล้ว
อืม
อืม
คือยังไงมันก็โอกาสได้ยิงมันก็สูงอ่ะ
แล้วเขาใช้โอกาสไม่เปลืองนะ
อืม
อืมแล้วมันไม่ต้อง
เขาได้โอกาสเขาใช้คุ้มค่ามาก
คือคือเขามีทุกลูกไง
ครับ
ครับ
อ่าลูกกลางอากาศลูกไอ้ลูกสไลด์ด้วยนะ
อ่ามีลูก
อืม
พุ่งเข้าไปอีก
พุ่งไปนี่ไม่ใช่ยิง
เท้า
ลูกกระโดด
ง่ายๆนะ
ซ้าย
ถีบ
เออ
อืมแล้วนี่ไม่ใช่กระโดดถีบแมนยูอย่างเดียวนะกระโดด
เท้าซ้ายเท้าขวา
เออ
ถีบทุกทีม
เออ
เออ
อ่ากระโดดถีบทำประตูทุกทีม
คือถ้าบางมุมเนี่ยคล้ายสลาตันอิบราฮิโมวิชนะที่เขาชอบเออคิกของเขานะ
อืม อืม
แต่นี่มันครบเครื่องกว่า
ครบเครื่องมาก
ครบเครื่องกว่าเยอะเลยอ่ะ
คือคือ
และอายุน้อยด้วย
คือทางทางฮาลันเนี่ยเขาเขาไม่มีเชิงมาก
อืม
ครับ
เขาเล่นตามวัยอ่ะ
อืม
ครับ
เล่นมุ่งมั่นตาม step ของเขาอ่ะมันไม่ใช่บอลแบบอ่าชั้นเชิงสูง
อืม ฮะ
ครับ
แต่มันมีครบ
เหมือนพูดง่ายๆว่าคือลุยๆเลยอ่ะกูจะลุยอย่างเดียวเอา
ลุยเลยอืม ไม่มีเงื้อแล้วมาหลอกแล้วมาดึงดูดดอกไม่มี
อืม <laughs> ดึงดูดเดาะ
ดึงดูดดอกไม่ดูดด้วย แม่ สงสัยจบรายการพี่ตุ้มไม่กลับบ้านแล้วมีดูดซะด้วย
ส่วนแมนยูก็มาได้สามประตูนะฮะลูกแรกลูกตีไข่แตกเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้ว่าทำเกมอะไรเข้าไปสวยงามหรอกก็เป็นลูกแบบลากตัดเข้ามาแล้วก็ตะบันแบบใช้ได้คำว่าอะไรดีผีจับยัดอย่างนี้ได้ไหมพี่ตุ้ม
เฮ้ยไม่ได้เขาเขาตั้งใจยิงสวยเออตั้งใจยิงโค้งสวยแต่อย่างที่บอกว่าบอลเริ่มครึ่งแรกมาก็แมนซิตี้ก็ลงลงมาต่ำแล้ว
ไม่ได้ ตั้งใจยิง ยิงมากยิงสวย ครับ
อืม
เปิดโอกาสให้แมนยูได้เคาะเคาะบอลแต่ว่าก็ถือว่า
อืมอืม
ก็เป็นความสามารถของเขา
ครับ
นะลูกยิงลูกนั้น
ครับ
อืมพอแมนซิตี้ผ่อนเกมนะฮะแมนยูตีไข่แตกได้ ไอ้เจ้าเบนซ์บอกเฮ้ยพี่มีลุ้น
ไม่ต้องพูด <laughs> ผมว่าถ้าหกถ้าสี่สองเร็วมันก็มันดีเหมือนกันนะ
เหมือนเหมือนไปไปสะกิดให้เขาแบบอ้าวเฮ้ยกูอุตส่าห์ผ่อนเกมให้
ใหญ่รังแตน
เออ
อ่ามาแย่รังแตนมายิงกูทำไม
อ่า
รออีกสองดอก
อืม อืม
นะรอสองดอกเป็นหกหนึ่งทีนี้หกหนึ่งปุ๊บเขาเปลี่ยนหมดเลย
อืม
อืม
ใช่ไหมเขาก็เอาตัวสำรองลงมาเอาเควินเดอบรอยออกเอาฟิลโฟเดนออก
อืม
พี่
เอา
อืม
จอมบอกแม่งเหมือนหยามเลยนะ
ตัวไปพักเลย อืม
หยามเลยนะเอาตัวแบบ
เปลี่ยนแบบเอาเอาเด็กลงให้พวกมึงอะอ่า
อืม
เออเอาว่ามึงสู้ไม่ได้เอาเด็กลงแล้วนะ
อ่าใช่ไหมแล้วก็ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเขาไม่นำห่างเขาอาจจะไม่เสียประตูแบบเนี้ย
อืม
นะฮะแล้วก็แมนยูมาได้อีกสองประตูจากอองโตนี่มักซิยาวนะฮะลงมาเล่นศูนย์หน้าแทน แรดฟอร์ดดีกว่าแรดฟอร์ดไหมพี่ตุ้มดู
แรชฟอร์ด ดีกว่า
ดีกว่านะฮะ
คือแรชฟอร์ดก็ถ้าถ้าจะลงเล่นก็ให้ไปพิงริม
อ่า
พิงริมเอาเพราะถ้าเล่นศูนย์หน้ามันก็ต้องมีความคล่องตัวแล้วก็หา
อืม
หาบอลมากกว่านี้
ตรงนี้แรดฟอร์ดบอกว่าคะแนนน้อยนะจ่ายบอลเสียเยอะมาก
อืม ใช่จ่ายบอลเสีย
เห็นเห็นก็สามสี่ดอกแล้ว
แล้ว
ลูกง่ายๆด้วย
อืม
เออลูกที่แบบว่าไม่ควรเสียด้วยก็จ่ายบอลเสีย
นะ แล้วก็คิดดูแล้วกันนะเมื่อกี้ก็นั่งคุยกันอยู่พี่ตุ้มบอกโอ้โหคริสเตียโนโรนัลโดกลายเป็นถ้าตำแหน่งศูนย์หน้าเนี่ยกลายเป็นอันดับสามแล้ว
อืม
ครับ
พอแรดฟอร์ดลงตัวจริง
อ่า
อืม
พอเขาเอาแรดฟอร์ดออกเขาเอามักซิยาวลงก่อน
ครับ
อืม
พี่โดนั่งหน้าแบบ ยังไงดีอะจะบอกเป็นตูดก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่แบบ
อืม
ประมาณว่ารู้ตัวพอเขาเปลี่ยนครบห้าคนตัวเองไม่ได้ลงเลยอะ
พี่ตุ้มบอกเขารู้มุมกล้องด้วยนะ
อืม
เออ
กล้องจับมาเขารู้เขาแสดงอาการนะมุม
รู้หมดอ่ะอืม
อ่า
เขาเซ็งเลยอะ
อ่า
แต่นัดนัดหน้าก็น่าจะเอามาซิยาวลง
อ่านัดหน้ามักซิยาวลงอย่างเงี้ยเจดอนซันโชหนาวเหมือนกัน
อ่าเพราะพรุ่งนี้เขาเพิ่งเพิ่งกลับมาซ้อมไง
อืม
ครับ
ใช่ไหม
เพราะว่าเจดอนซันโชถ้าแรดฟอร์ด
วันนี้ซันโชถือว่าไม่ดีนะ
มาเล่นซ้ายซันโช
อ่าใช่
อืม
ก็หนาวหน่อย
ซันโชก็วันนี้ไม่ดี
อืม
คือให้เล่นซ้ายเขาเล่นไม่ดีหรอก
วันนี้แมนยูใครโอเคสุดพี่
ฮะ
ใครโอเคสุด
โห ไม่ไม่น่าไม่วันนี้นะ ลิเซนก็ไม่ดี
อืม
อืม
บรูโน่ก็
จ่ายเสียเยอะพี่
เสียเหมือนทั้งคู่อ่ะ
อืม
นะครับทั้งคู่เลยแบ็คไม่ต้องพูดถึง
อืม
นะ มันมาร์ติเนสก็ ก็พอได้แต่ว่าก็มันมัน
ฮะ
มันปัญหาคือกลางมันรั่วด้วยนะ
ครับ
มันเข้ามาง่าย
อืม
คือ มันไม่มี
จะบอกมัสยาวก็ไม่ได้เพราะมันลงมาตอนที่เป๊ปเขาผ่อนแล้วแล้วก็
มันก็
เปลี่ยนตัวหลักออก
มันก็พูดได้ถ้าจะพูด
นะ
ครับ
ถึงที่คนที่ทำที่ดีที่สุด
อ่า
อ่าครับถ้าดีที่สุดนะฮะ
อ่ามันก็พูดได้
เออ คุณปอยินดีบอกพี่ครางชื่อฮาลันหน่อยครับเอาเสียงพี่นะเสียงคนอื่นไม่เอาอืม
อืม
กูไม่คราง
<laughs>
อืม คุณสุทธิพงศ์บอกกรี๊ดสิกรี๊ดอืมกรี๊ดโพ่ง อืม กรี๊ดอะไรเฮียแม่งแพ้เห็นเห็น ไม่ได้รับไม่ได้นี่
เออ
เออ
อันเนี้ยบอกแล้วรูปเกมมันเห็นอย่างงี้มัน เอาโอเคมันเห็นตามรูปเกมนะมันสู้ไม่ได้จริงๆ
อืมก็ต้องยอมรับไป
ก็ยอมรับเออยอมรับสู้ไม่ได้จริง
มาอีกแล้วคุณธินกรพวงสร้อยกรี๊ดสิกรี๊ด กรี๊ดโพ่ง สองดอกมามามาใครมากรี๊ดมาเดี๋ยวจัดให้
ๆเออ <laughs>
อืม
เออ
กรี๊ดสิกรี๊ดนี่ มาจากไหนอ่ะ
จำจำไม่ได้ เหรอไม่ไม่น่าไม่น่าใช่ไปสอนไม่น่าใช่เฮียสอนะ
อ๋อ
กริสิกีน่าจะมาจากสักที่วะ
<laughs> เป็นยิ้มแบบมีเล่นในอีกแล้ว
นั่งแบบหมดอะไรตายอยาก
<laughs> สถิติก็ยัง
อืม
แน่นอนอยู่นะสำหรับเบนซ์อาปาเช่
เออ แต่วันนี้ก็ต้องวันนี้ต้องยอมรับต่อให้
ให้ใครก็ได้
เอาซิโก้มานั่งตรงนี้ก็แพ้โอ้โห
อ่า อ่าใครมาก็แพ้แล้วทีมงานมึงก็ไปเลือกมาทีหลังเอาไว้เดี๋ยวบอกทีมงาน ถ้าแมนยูเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ในบ้านแล้วเอาไอ้เบนซ์มา
เออ
ถ้าแพ้อีกนะ
อ่ามาเจอเนี่ยนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอเซาแธมป์ตันในบ้านอะไรเงี้ยอ่า
เออ อ่า ในบ้านแมนยูนะ
อ่า
ถ้ายังแพ้อีก
ยังแพ้อีก มึงก็ต้องพิจารณาตัวเอง
ถ้าแพ้อีกพี่บล็อกไลน์ผมไปเลย แล้วก็เลิกติดเราเลิกติดต่อกัน
เฮ้ยไม่แน่เหมือนกันนะ มันไม่แน่เหมือนกันนะเป็น
นี่เราเราจะเลิกคบกัน
เป็นเล่นไปแมนยูมันบางทีมันบทจะหลุดมันก็หลุดดื้อๆนะมันก็พูดง่ายๆว่า แมนยูอ่ะ
อืม
ก็ยังไม่มีมาตรฐานสักเท่าไหร่
แต่ว่าเอาเอาที่ชนะมาสี่นัดติดเนี่ยถือว่าถ้ากลับมาเร็วก็โอเคนะนัดหน้าเจอใครฮะนัดหน้า
ครับ นั่นน่าเจอเอเวอร์ตัน
อ่า อ่านี่มาแล้วพี่
อืม อะไรมา
นี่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 ฮะนัดหน้า
เอเวอร์ตัน
อ่าใช่ไหมเจอเอเวอร์ตันวันอาทิตย์
เออสูสีหมดเนี่ย
นะ แล้วเจอดึกด้วยนะฮะวันอาทิตย์เตะดึกหน่อยธรรมดาวันอาทิตย์ไม่มีคู่ดึกแบบตีหนึ่งตีสองนะแมน
อืม
อ่า
ยูเจอเอเวอร์ตันเนี่ยเจอดึกหน่อย นะครับ
โอ้โห
แมนซิตี้นี่โอ้โหนะเดี๋ยวนัดหน้าก็เก็บอีกสามแต้มก่อนเจอเซาแธมป์ตันไม่น่า ไม่น่าจะต้านอยู่แล้วก็จะไปเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะฮะวันที่สิบหก ตุลาคม
น่าดูคู่นี้
นะไปเยือนแอนฟิลด์
อืม
นะครับ แล้วก็มาเจอไบรตันต่อ
ตอนนี้อยู่ที่อาร์เซนอลเนี่ยผมว่าคิดว่าถ้าคะแนนเป็นงี้แล้วว่าวันที่มาเจอกันเองนะโหโคตรมัน
อาร์เซนอลเดี๋ยวที่หน้าเจอ
เออแมน
อีกน่าจะ
ลิเวอร์พูล
ไออาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลไอแมนซีกับแมนซี
อ่าเจอลิเวอร์พูลเลย
ชิงที่หนึ่งกันเนี้ยโหคงโคตรมันอ่ะ
อ่า อ่า
อืม
แต่ปีที่แล้วอาร์เซนอลโดนไปห้าดอกเหมือนกัน
รอดยากตอนนี้นะผมว่าใครเจอแมนซิตี้สภาพนี้เนี่ยรอดยากอยู่แล้ว
<laughs> อ่า อ่า
สไตล์เดียวกันแล้วถ้าอีกทีมดีกว่าเนี่ยมันยาก
ครับ
อืม
แชมป์ไหมพี่ตุ้มดูแมนซิตี้ในขณะที่อาร์เซนอลยังนำจ่าฝูงอยู่นะตอนนี้อาร์เซนอลนำจ่าฝูงอยู่พี่ตุ้มดูแมนซิตี้แชมป์ไหม
ไม่ไม่มีเหตุผลเดียวที่ไม่ได้แชมป์
ครับ
ฮาลันด์เจ็บ
อืม
ฮาลันด์เจ็บ
อืม
ถ้ามันยิงอยู่อย่างนี้มันยิงกระจาย
ครับ
อืม
ดูนะฮะนี่คือตารางคะแนนนะครับ อาร์เซนอลนำแมนซิตี้อยู่แต้มเดียวนะครับแมนซิตี้ยังไม่แพ้นะฮะยังรักษาสถิติไม่แพ้เสมอสองนัดเนี่ยผมก็ไปฝันหวานนะไอ้วันเสมอกันนิวคาสเซิลแล้วก็
อืม
แอสตันวิลล่ามันเขาก็มีเป๋เหมือนกัน
ครับ
เวลาเขาเกมอย่างเกมครั้งที่โดนแอสตันวิลล่าตีเสมอเนี่ยเกือบแพ้เหมือนกัน
อืม
คือโดนวิลล่าเนี่ยเขาบุกใส่ก็มีเป๋ออกลูกลูกแบบลวน
เขาก็มีอย่างนี้เรื่อยเนี่ย
นะครับ ฮะ นะแต่พอเขามาเจอแมนยูนี่เขาแบบว่าเอาตายอ่ะ
อืม
มันมันทีมเมืองเดียวกัน
อืม
ทีมใหญ่ด้วยกันนะครับเขาเน้นเต็มที่
อืม
อะไรแบบนี้
ถ้าใครจะเบรกแมนซิตี้ได้ผมว่าไม่ได้อวยนะ
อ่ะใครอ่ะ
ก็หวังอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลสองทีมอะวันที่ผีเข้านะถ้าวันที่ลิเวอร์พูลผีเข้าผมเชื่อว่าแม่งก็หยุดไม่อยู่เหมือนกันถ้าวันที่นูนเยสหรือใครหลายๆคนแม่งฟอร์มเข้าฝักเนี่ย
อืม ใครนะ
นูนเยส
เออถามพี่ตุ้มหน่อยนุนเยสเป็นไงพี่ตุ้ม พี่ตุ้มนี่เด็กหงนะฮะ
แต่ผมชอบนะ
ผมว่ามันยังขาดความมั่นใจอยู่นะ
เออ
ครับ
ยังยังขาดความมั่นใจอยู่
มันไม่ถึงกับแคโรหรอกที่คนชอบไป
อ่าไม่
อืม
แซวไม่ผมว่าคนละเรื่องเลย
ยังขาดความมั่นใจอยู่
ผมผมว่าเจ๋งกว่า
เออ
เออแคโรมันสักกระเบือกว่า
คือตอนนี้ลิเวอร์พูลกลายเป็นว่าจากจากที่เคยมีสามประสานในแนวรุกนะพี่ตุ้มก็มีฟิมิโน่ ซาร่าแล้วก็มาเน่
ครับ
พอมาฤดูกาลนี้ยังหายังหาที่สามประสานที่มันเสถียรที่สุดยังไม่ได้
อืม
อืม
คือเขาจะเปลี่ยนไปทุกนัดเลยอย่างเมื่อวานเนี้ยนะฮะ
อืม
หน้า false nine เนี่ยเป็นโรเบโตฟิมิโน่ทางขวาเป็นโมซาร่าทางซ้ายกลายเป็นคาวันโยอีก
อืม
ครับ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยบางเน็ตบางนัดก็เอาโชต้าลงมาทางซ้ายเป็นลุยดีอาร์ตทางขวาแต่ทางขวาเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยน
อืม
ทางขวาเขาจะกันไว้เลยเขาจะกันให้โมซาร่าคนเดียว
เหมือนคอปมีอาการเหวอเหมือนกันนะ
อืม
จริงๆดีอาร์ตเล่นดีอยู่แล้วนะ
เหวอ
อ่าเล่นดี
ช่วงนี้แค่นะ
นะฮะ แล้วก็มีคนบอกโอ้ยพี่ถ้าไอ้เทรนต์เนี่ยเล่นเกมรับไม่ดีก็เล่นปีกไปเลยผมถามว่าถ้าเอาเล่นปีกพี่ลงไหนอ่ะ
อ่า
อ่านึกออกไหมลิฟพอลิเวอร์พูลเขาสี่สามสามถ้าเอาไปเล่นปีกอ่ะ
ใช่ใช่
มันก็ไปทับกับไอ้ซาร่าอยู่ดีใช่ไหมมันก็ไม่มีที่ลงอยู่ดี
อืม
นะครับ
มันชอบเล่นแบบนี้นะมันมีตำแหน่งหนึ่งให้เขาเล่น
อืม อะไรฮะ
มิดฟิลด์ทางขวา
อ่าเล่นมิดฟิลด์ไปก็ได้
เล่นมิดฟิลด์ทางขวาไป
แต่เทนเมื่อวานก็เหมือนก็รับบาปนะเมื่อวานโดนรู้สึกโดนโจมตีหนักสุดเลย
อืม จริงๆเขาก็ขยับเข้าไปเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางได้นะฮะ
อืม
อืม
สำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์
เออดีคุยคุยเรื่องคู่อื่นดีกว่านะเออเออเออมันดูดีกว่าเว้ยเอ้ยคุย
นะ อ่าเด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 และขวาก็เอาโจโกเมสลง
ไม่ไอไอคู่
เออคุยเรื่องคู่อื่นมันดูสนุกกว่า
คู่ที่ผ่านมาให้เด็กประถมคุยได้ มันวิจารณ์ได้เลย มันวิจารณ์ได้เลยเออเราไม่ต้องมาวิจารณ์ซ้ำหรอก
ใครก็ดูออกง่ายๆอ่าไม่ต้อง
เนี่ยพี่
เด็กมันวิจารณ์ได้
ไปอะไรมาก
พี่ตุ้มแล้วพรีเมียร์ลีกคืนนี้วิลล่าเจอกับลีดโอ้โหจืดไปเนี่ยคู่แรกยิงกันเก้าลูกขนาดนี้
ปีไอไอไอบอลเนี่ยมันมันมันปีเนี้ยมันจะฟุตบอลมันเหมือนกับว่าจะยิงประตูด้วยกันได้เยอะนะ
คืนนี้ใครจะดูเนี่ย
อืม
เหมือนฟุตบอลมันเปิด
ครับ
เปิดเข้าหากัน
อืม
มันไม่ไม่แบบรับลึกอะไรกันมากมายอ่ะ
ครับ
มันเลยเป็นลีกยอดนิยมนะผมว่าผมก็ชอบดูนะดูทีมเล็กก็มันอ่ะ
อืม
อืม
เออทีมเล็กก็สนุก เออ สูงจริงๆด้วย
นะ
<laughs> กระจุยกระจายอะ
มันยิ่งกว่าสูงอีกเบน
ไอ้เหี้ย
มันทะลุเลยอะนะแล้วก็
เออ
เอ่ออะไรนะเขาเรียกอะไรนะ แฮนดิแคป
โอ้โห
แฮนดิแคปก็ทะลุเหมือนกัน
ทะลุทุกดอกทุก
ทะลุทุกดอก
วันนี้ถ้าคนเอาตามหน้าเสื่อเนี่ยแม่งมีความสุขกันหมด
ทะลุแต่ครึ่งแรก แต่แต่ครึ่งหลังอะแมนยูชนะ อ่าถ้านับเฉพาะครึ่งหลัง
อ่ะ
แมนยูชนะสามสองมีมีไหมครึ่งหลังอะ
โอเค
มีเฉพาะครึ่งหลังไหม
เออ
อืม
มันก็พอมีอยู่
อ่า แต่เมื่อกี้มีคนมีน้องกู ส่งข้อความมาถามแล้วครึ่งหลังว่าไงพี่กูบอกอ๋อแมนซิตี้ยาวๆไป
<laughs>
แล้วป่านนี้แม่งจะแดกหมูหันไม่ได้แดกแล้ว
<laughs>
แมนซิตี้ยาวๆไหม
แมนซิตี้แมนซิตี้ยาวๆไปกูดูแล้วไม่น่ารอด
นี่ บูโต๊ะยิ้มเนี่ยสมชื่อ
เออดูพอดูแล้วมันแมนซิตี้ต่อให้ผ่อนก็ยังดูน่ากลัวใช่ไหม
อืม
เอออย่างเงี้ย
เฮ้ยถ้านัดหน้าแมนยูกลับมาได้มันชนะเอเวอร์ตันมันก็โอเคอยู่ในเส้นทางอยู่
นะ คือต้องบอกเด็กผีอย่างนี้แล้วกันนะฮะว่าเปลี่ยนผู้จัดการทีมคนใหม่นะฮะเขาเพิ่งมาคุมทีมแล้วก็เขาพยายามสร้างทีมเนี่ยมันต้องใช้เวลา
อืม เออ
แล้วก็ต้องใช้การซื้อตัวผู้เล่น สร้างพูดง่ายๆว่าอ่ะผู้จัดการทีมมาพร้อมกับปรัชญาพร้อมกับสไตล์ของตัวเองใช่ไหมพร้อมกับระบบของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องไปหาผู้เล่นให้มัน
อืม ครับ
ลงล็อก
อืม
ให้มากที่สุดในทีม
แล้วแล้วเดี๋ยวเข้าซัมเมอร์อีกเข้ามกราอีกเผื่อมีอะไรเสริมไง
อ่า อ่า
คือมันมันมันหวังอะไรมากไม่ได้เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่จอมพูดอ่ะมีข้อหนึ่งที่มันเป๊ะที่สุด
ครับ
คือมันยังหามาตรฐานไม่ได้
หามาตรฐานไม่ได้
อ่าใช่ครับ แต่วันนี้ก็ไม่ได้เศร้ามากนะพูดจริงๆนะผมว่ามันก็ยังไม่โหดเท่าวันก่อนๆนะมันแพ้แมนซิตี้ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า
คือคือแพ้แมนซิตี้มันมันเขาเรียกว่ามันเป็นไปตามเชิง
อืม ขุมกำลังเรามันสู้ไม่ได้
เพียงแต่ว่าครึ่งแรกเนี่ยมันน่าเกลียดไปนิดนึง
อืม
อ่า
นะมันน่าเกลียดไปนิดนึงคือมันแพ้แบบกระจุยก็อ่ามันโดนยิงแบบกระจุยกระจายเลยแพ้โดนยิงแบบเละเทะเลย
อืม
แล้วก็สิ่งที่สิ่งที่ต้อง ต้องจำเอาไว้อย่างหนึ่งคือครึ่งหลังอ่ะ มันก็ชัดเจนว่าแมนซิตี้เขาผ่อนเขา
อืม
อ่า
ผ่อนจริงๆ นะคือเขาก็ไม่ไม่ได้เร่งเครื่องไม่ได้เอาจริงเอาจังอะไรมากแล้ว
ครับ
ปล่อยให้ต่อบอลน่ะ
อ่า
แต่ก็
ปล่อย
ปล่อยให้ต่อบอล
แปลกอย่างนะพี่ตุ้มนะไม่เอาฮาลันด์ออกนะเขาเชื่อมั่นในความแข็งแรงมันมากเลยนะ
อ่า
คือ
ว่าไอ้นี่ไม่เจ็บแน่
คือ อันเนี้ยมันเป็นไอ้นั่นละมันเป็นจุด จุดของเป๊ปละ
ซื้อใจเหรอฮะหรือว่าซื้อใจไหม
จุดของเป๊ปใช่มันคือว่าเขาอยากให้ยิงเท่าไหร่ยิงไปเลย
เออ
ยิงเท่าไหร่ยิงไปเลยเพราะว่าเด็กมันมันมัน
อืม
ฮึกเหิมอ่ะ
คือเขายิงไปสามแล้วเขายังพยายามอยู่ตลอดเวลา
อืม
ครับ
อันนี้เห็นเลยเห็นเห็นความมุมานะของเขาเนี่ยมันชัดเจนมันก็
อืม
อืม
ต่อไปเนี่ยแน่นอนที่สุดว่าขวัญใจแฟนบอลไม่มีใครเกินเขาอะ
อืม
อืม
เราดูเราก็ชอบอะ
ชอบฮะ
เราดูเขาเล่นเราก็ชอบเล่นง่าย
ผมว่า ไอ้แฟนบอลที่ออกไปครึ่งแรกโอ้โหผมว่าขาดทุนนะรีบ
อืม
อืม
ออกไปทำไมครึ่งหลังนี่มีอีกห้าลูกอะ
อืม
เพลินๆเลยวันนี้
แล้วแล้วลูกการนี้จะมีลูกถีบไหมเนี่ย
อืม
ผมว่ามีพี่ตุ้มนี่เพิ่งกี่นัดเองแปดนัดเอง
มี ยังไงก็ต้องมี
มีผมว่ามีแปลกๆเยอะมีน่าจะมีสถิติเกิดขึ้นใหม่เพียบ
อืม รอรอ รอดูตีลังกาแล้วกัน ก็ลูกอื่นมีครบหมดแล้วเนี่ย
ขาดอะไรพี่ตอนนี้ขาด
ลูกตีลังกายิง
เออแล้วฮาลันด์นี่โอ้โหยิงไกลยิงแถวสองยิง ชาร์จทุกอย่างมันทำได้หมดเลยอะ
อืม และเจ็บยากเหลือเกิน
ถือว่าเป็นการซื้อตัวที่คุ้มแบบ อันดับต้นๆของลีกเลยนะ
อืม
คุ้มจริง
คุณปริญญาบอกชนะชนะครึ่งหลังก็มาบูไอ้ควายก็กูพูดอธิบายให้ฟัง ว่าสู้ไม่ได้แต่ครึ่งหลังเนี่ยถ้านับสกอร์เนี่ยครึ่งหลังแมนยูมันยิงได้สามแมนซิตี้มันยิงได้สองแต่แมนซิตี้มันผ่อน มึงเรียนภาษาไทยโรงเรียนไหนว่ามึง message มาบอกกูหน่อยไอ้ส้นตีน ไอ้ทำไมคนไทยมันสื่อสารกันยากเหลือเกินเนี่ย
ผมว่าพี่จอมจะขึ้นอันดับต่อไปขึ้นเป็นปูชนียบุคคลแทนใครรู้ไหม
ใครฮะ
แทนนักคอม
อ้าวไอ้เหี้ย
ผมรู้สึกว่าเวลาพี่ด่าไอ้ควายหรือไอ้สัตว์มันดูไม่หยาบแล้ว
เออ
อืม
มันดูน่าฟังเว้ย คนมันเริ่มแบบพิมพ์มาเฮ้ย
คือรู้อยู่เห็นอยู่มันสู้ไม่ได้ไม่ได้ว่าแบบโอ้จะต้องแบบโอ้ยทีมกูเก่งชนะครึ่งหลัง
ด่าหน่อยด่าหน่อย
<laughs>
ไอ้เหี้ยมึงแบบมึงเรียนโรงเรียนเหี้ยอะไรวะกูอยากจะไปกูอยากเอาตีนไปถีบหน้าครูเหลือเกินสอนลูกศิษย์ส้นตีนขนาดเนี้ย แม่งเอ้ย
เนี่ย
พูดเนี่ยอธิบายเนี่ยมันชัดเจนใช้ภาษาเนี่ย นะก็จะต้องมาแบบเอ้ยยังมาปากดีอีกปากดีบ้านป้างนี่สัตว์ แม่งเอ้ย
เนี่ย
แพ้แมนยูแพ้ยังไม่ขึ้นเท่ากับเจอคอมเมนต์โง่ๆแบบเนี้ย ดูดิเบนซ์ แมนยูเนี่ยแพ้ต่อให้แพ้ศูนย์กูยังไม่เซ็งเนี่ยแต่กูว่าเจอไอ้คอมเมนต์ควายๆแบบเนี้ยมันมันทำให้แบบโหเหี้ยแม่งน่าโมโหอะ
พี่ตุ้มถึงกระดมยาดมอะ
นะฮะ เอ้ย มึงเรียนโรงเรียนอะไรวะ แม่งจริงเลยเหี้ย มึงเกิดแบบตอนเด็กๆพ่อทำเครื่องบินตกอยู่ในป่าหมาป่าเลี้ยงพวกมึงมาเหรอวะฮะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ทีมงานขอน้ำเย็นเข้ารูปหน่อย
อืม
น้ำเย็นน้ำเย็นน้ำเย็น มีคนบอก
แม่งเอ้ย
ขอหัวเราะแบบนิโคลัสเคสโอ้โห
เราก็อธิบายดีๆไม่ได้ว่าแบบโอ้โหมาคิดเอ้ยครึ่งหลังแมนยูชนะเว้ยกูภูมิใจไอ้เหี้ย แม่งจริงเลย ไปเบนขอบคุณสปอนเซอร์ กลับบ้านนอน
อ่ะโอเคครับ
อ่ะขอบคุณสปอนเซอร์
เออ วันนี้นะครับ ยิงกันสูงในขณะนี้ต้องขอบคุณธนาคารกสิกรไทย ที่โอนตังได้ไวขนาดนี้ ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจนี
อื่ ม
แบงค์สีเขียวครับ
เขาบอกโอนตั้งแต่ครึ่งแรกแล้ว
เออเซอร์คอนนะฮะเครื่องสำรองไฟนะครับนี่เครื่องนี้ครับ คุณภาพมาตรฐานสากลที่คุณมั่นใจฮะยอดขายออนไลน์อันดับ หนึ่งถึงหก ปีซ้อนครับตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันนะฮะไม่ว่าใช้ในสำนักงานออฟฟิศหรือว่าระบบ network Data Center วงการแพทย์ใช้หมดเลยนะครับถึงโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ฮะพี่โต confirm ขนาดรองรับไฟจนถึง หนึ่งพัน กิโลวัตต์ครับพร้อมให้คำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพด้วยประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบห้า ปี สะดวกรวดเร็วซ่อมไวภายใน สามสิบ นาทีครับณ เซอร์คอนเซอร์วิสเซ็นเตอร์โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า และช่องทางเซอร์คอนฮอตไลน์ครับ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด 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 ครับ หาซื้อเครื่องนี้นะฮะได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปฮะ Power Buy Office Mate Banana เจ ไอ บี รวมทั้ง Lazada Shopee เจ ดี Central นะครับและตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับ Circon The Smart Power Solution ทางเลือกอย่างชาญฉลาด
อืม
โอ้โห
นะ
นี่
ประเทศชาติมาเจริญมาพวกแม่งเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ต้องไปโทษใครหรอก
ขอบคุณกสิกรไทยและเซอร์คอนด้วยนะครับ
ฮะ แม่งมาโทษนั่นโทษนี่เฮี้ยมดูตัวเองไอ้เหี้ยพวกเม้นโง่ๆเนี่ยไอ้เหี้ย แม่งไอ้เหี้ยเม้นแบบไม่มีการศึกษาจริงไอ้เหี้ย อ่ะไปวันนี้นะฮะต้องขอบคุณพี่ตุ้มด้วยแล้วก็
อ่ะ
ไม่ต้องขอบคุณผมก็ได้พี่ไม่ต้องขอบคุณผมดีกว่า
อ่ะ ทำไม
ลามันปกติขอบคุณพี่ตุ้มคนเดียวพอ
อ่ะโอเคไม่ต้องขอบคุณไม่ต้องขอบคุณไม่ได้ประเทศขอบคุณพี่ตุ้มด้วย
อืม อืม
นะครับ
เพราะโต๊ะกูร้อนแล้วเนี่ยโต๊ะกูร้อน
ครับ แมตช์หน้าผมขอโอกาสครั้งนะครับท่านผู้ชม
อ่าเจอหมูหมูหน่อย
แมนยูกับฟอเรสต์
อืม
อ่ะขอเป็นบ้านแมนยูด้วยนะ
อืม
โอ้แทฟฟอร์ดด้วย
บ้านแมนยูเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์
เออ
หรือใครก็ได้ที่อยู่อันดับยี่สิบณเวลานั้นอ่ะ
อ่าเอาแบบ
อืม
อ่าอ่า
เอาแบบหมูหมูหน่อย
อืม
ขออันดับยี่สิบ
อ่าหมูหมูหน่อยแล้วดู
สามทีมอ่าใช่แล้วมาลองดูกันอีกที
แล้วดูว่าจะเป็นพอเบนหรือเปล่า
อืม
ถ้ามาแล้วแพ้อีกเดี๋ยวผมจะขนเสื้อแท้ที่บ้านผมมาทุกตัวเลย
อืม
แล้วแจกแฟนรายการให้หมดเลย
อ่า
เออ
อ่าจะแจกให้หมดเลย
อ่าอันนี้พูดเองนะ
อ่าแจกหมดเลย
อืม
นะ
อืม
อ่าโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ